มาแล้วครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นโชว์นักมายากลระดับโลกนะซึ่งบอกว่าขอต้อนรับ Black Crystal
กับคณะมายากลของคุณคริสตัน เจ้าของพิพิธภัณฑ์มายากล Black Crystal จากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่เปิดให้เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวได้เข้าชม ซึ่งคุณคริสตันฝึกมายากลมาตั้งแต่เด็กๆ แน่นอนว่าเขาคือสุดยอดนักมายากลที่มากประสบการณ์ และวันนี้เขาจะขนกลอะไรมาโชว์ให้กับคุณผู้ชมได้รับชม ผมนี่ตื่นเต้นไปด้วยแล้วครับ
และนี่ก็คือคริสตันครับชายหนุ่มผู้หลงไหลในศาสตร์ของมายากลนะครับเขาได้รวบรวมความรู้รวบรวมประสบการณ์แล้วก็สิ่งของที่เขาได้ไปร่ำเรียนมานะครับนำมาไว้ในสถานที่แห่งนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นความรักความชอบจนทำให้ก่อเกิดขึ้นเป็นพิพิธภัณฑ์มายากล
ตอนนี้ป๊อปมาอยู่ที่ Magic Museum นะครับที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเขาบอกว่าที่นี่นะครับมีโชว์พันธนาการหรือว่าโชว์มายากล Escape หนึ่งเดียวในเมืองไทยอยู่ที่นี่ครับ จะแปลกขนาดไหนแล้วก็น่ากลัวขนาดไหนครับวันนี้เรามีนัดกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าเป็นสุดยอดเลยครับนี่เลยครับพี่คริสตันครับ
ถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับสำหรับโชว์ชุดนี้เอาละครับใครอยากชมตัวเป็นๆโชว์จริงๆก็เชิญได้ที่พิพิธภัณฑ์มายากลจังหวัดสงขลานะครับ